ใครที่กำลังมี plan จะลดน้ำหนักต้องตามค่ะ เพราะวันนี้ Top Recap จะมาแจก checklist สิบ อันดับอาหารอิ่มนาน กินง่ายสบายท้อง ได้ผลดีแบบง่ายๆ ไม่ต้องกลัวอ้วน จะมีอะไรบ้างนั้นติดตามชมกันได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปดู checklist อาหารที่ช่วยให้อิ่มนานเนี่ยค่ะ เราก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าค่าความอิ่มของอาหารเนี่ยคืออะไร ค่าความอิ่มของอาหารก็คือความรู้สึกอิ่มและมีความสุขหลังจากเรารับประทานอาหารแต่ละชนิด ซึ่งอาหารที่มีค่าความอิ่มสูงเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน ทำให้การควบคุมน้ำหนักเนี่ยมีความสุขและได้ผลดีแบบง่ายๆสบายๆค่ะ ซึ่งค่าความอิ่มของอาหารแต่ละชนิดเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น ปริมาณโปรตีน ใยอาหาร น้ำในอาหาร ขนาดของอาหาร รสชาติ ลักษณะ และความชอบของแต่ละบุคคล ก็จะมี feel ประมาณว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบของนั้นๆนะคะ แล้วเราจำเป็นต้องกินจริงๆอ่ะ ก็จะเป็น feeling เหมือนเราอิ่มกายแต่ไม่ได้รู้สึกอิ่มใจอะไรประมาณนั้นนะคะ เมนูอันดับที่หนึ่ง มันฝรั่งต้มหรือมันญี่ปุ่นค่ะ เมนูนี้จะทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกอิ่มได้ดีมาก อิ่มนาน เพราะมีกากใยสูง แต่ถ้าเกิดว่าเราทานในปริมาณที่มากเกินไปเนี่ย เราก็จะได้แป้งในปริมาณที่มากเกิน ควรทานแต่พอดี ซึ่งมันหวานญี่ปุ่นเนี่ย นอกจากจะทำให้รู้สึกอิ่มแล้ว ยังมีรสชาติอร่อยอิ่มสบายท้องอีกด้วยค่ะ เมนูอันดับที่สอง นั่นก็คือปลานั่นเองค่ะ โดยปลาเนี่ยจัดได้ว่าเป็นแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนและโอเมก้าสามชั้นเยี่ยม ซึ่งนอกจากจะมีรสชาติอร่อยและหาซื้อได้ง่ายแล้ว ยังเป็นอาหารที่ย่อยง่ายได้อีกด้วย เรียกได้ว่าตอบโจทย์คนที่ต้องการลดน้ำหนัก และคนที่มีปัญหาเรื่องระบบย่อยอาหารได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เมนูอันดับที่สาม โอ๊ตมีล โอ๊ตมีลเนี่ยเป็นเมนูที่อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น บี สิบสอง บี หนึ่ง และ บี หก ซึ่งมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองและเสริมสร้างการทำงานของร่างกาย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งทำงานได้ดีกับวิตามินซี มีโอเมก้าหก และโอเมก้าสาม ช่วยลดการอักเสบของหลอดเลือดแดงได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญยังมีปริมาณแคลเซียมสูงเทียบเท่ากับนมวัวอีกด้วย โดยหมอท็อปเนี่ยเผยว่าไม่แนะนำให้ทานแบบชงนะคะ เพราะถ้าจะ เพราะจะทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมเร็วจนเกินไป ทำให้ปริมาณน้ำตาลในร่างกายเนี่ยเกิดการสวิง ซึ่งเป็นที่มาของภาวะดื้ออินซูลินนั่นเองค่ะ เมนูอันดับที่สี่ นั่นก็คือไข่นั่นเองค่ะ โดยไข่เนี่ยจัดว่าเป็นอาหารที่สามารถ create เมนูอาหารได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยหรืออาหารต่างชาติ ไม่ว่าจะทำเมนูไหนก็ให้รสชาติที่อร่อยอยู่เสมอใช่ไหมล่ะคะ ทั้งนี้หมอท็อปได้เผยว่าไข่เนี่ยเป็นเมนูอาหารที่อุดมไปด้วยโปรตีนและไขมันที่ดี ทำให้ผู้ทานเนี่ยรู้สึกอิ่มนาน อร่อยและมีความสุข พร้อมกับย้ำว่าไข่แดงเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด น้ำตาลเนี่ยน่ากลัวกว่าเยอะค่ะ เมนูอันดับที่ห้า ผักใบเขียว ผักใบเขียวเนี่ยเป็นหนึ่งในลิสต์อันดับต้นๆที่เวลาคนเราเนี่ยต้องการที่จะลดน้ำหนักจะนึกถึงเป็นอันดับแรก เพราะในผักเนี่ยนอกจากจะมีใยอาหารและน้ำสูงแล้ว ยังมีส่วนช่วยในการขับถ่าย และมีปริมาณแคลอรี่ต่ำ ตอบโจทย์คนที่ต้องการลดน้ำหนักเป็นอย่างดีเลยค่ะ เมนูอันดับที่หก เนื้อสัตว์ติดมันเล็กน้อย เรียกว่าลบความเชื่อเดิมๆสำหรับคนที่เคยมีความเชื่อว่าการลดน้ำหนักเนี่ยไม่ควรรับประทานเนื้อสัตว์ที่ติดมันเลยสักนิดนึง ควรจะทานแค่อกไก่หรือพวกสันในไก่ที่เอาหนังออกอะไรพวกนี้อย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งหมอท็อปเนี่ยออกมาเผยแล้วนะคะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยสามารถช่วยเพิ่มความรู้สึกอิ่มได้ดีมาก การรับประทานเนื้อสัตว์ที่ติดมันบ้างเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยมีความสุขมากขึ้น ซึ่งนอกจากจะอิ่มแล้วยังให้ความรู้สึกว่าเออเมนูนี้มันอร่อยนะมันไม่ได้กินยากอย่างที่คิดอะไรแบบนี้นะคะ พร้อมกับเน้นย้ำว่าอย่าไปกลัวไขมันธรรมชาติที่รับประทานได้ แต่ควรจะเลือกทานในปริมาณที่เหมาะสมแทนค่ะ เมนูอันดับที่เจ็ด ชีสคอตเทจ ชีสคอตเทจเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์นมที่อุดมไปด้วยโปรตีนเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งมีส่วนช่วยในการยับยั้งความหิวได้เป็นอย่างดี ชีสคอตเทจเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งลิสต์เมนูที่น่าสนใจสำหรับคนต้องการลดน้ำหนักเป็นอย่างดีค่ะ เมนูอันดับที่แปด ถั่วเปลือกอ่อน เช่น ถั่วเลนทิน ถั่วดำ ถั่วห้าสี โดยหมอท็อประบุว่าเมนูอาหารประเภทนี้นะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนและใยอาหารสูง ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกอิ่มนานมากขึ้นนั่นเองค่ะ เมนูอันดับที่เก้า ถั่วเปลือกแข็ง ถั่วเนี่ยเป็นแหล่งโปรตีนใยอาหารและไขมันที่ดีมากๆ ซึ่งมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยรู้สึกอิ่มนานมากขึ้น แถมยังมีรสชาติอร่อยอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายด้วยเมนูอันดับที่สิบอย่างผลไม้น้ำตาลต่ำค่ะ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะว่านอกจากผักแล้วเนี่ยก็จะมีผลไม้เนี่ยแหละค่ะที่หลายคนจะนึกถึงเป็นอันดับต้นๆเวลาที่ต้องการจะลดน้ำหนัก เนื่องจากว่าผลไม้เนี่ยมีใยอาหารและน้ำสูง ซึ่งจะมีส่วนช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกอิ่มและพึงพอใจไปพร้อมกัน เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในลิสต์เมนูที่นอกจากจะอิ่มกายสบายใจแล้วเนี่ยยังไม่ต้องกลัวว่าจะอ้วนอีกด้วยค่ะ